ครับสวัสดีญาติธรรมแล้วก็กัลยาณธรรมทุกท่านนะครับตลอดจนถึง ผู้ฟังที่ผ่านมานะทาง TikTok นะครับได้มาพบมาเจอกันในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก็จะได้มาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรบทนำของครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงนะครับซึ่ง ท่านได้เมตตานะเขียนไว้ในหนังสือ นิมิตพิศวง ของอาจารย์ไพศาลแสนชัยเรื่องของการสร้างพระธาตุดอยสุเทพซึ่งเป็น เล่มล่าสุดที่ผมมีโอกาสได้ ประสานงานทำให้หนังสือเล่มนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ อนุโมทนากับ ทุกท่านที่เป็น เจ้าภาพในการร่วมจัดพิมพ์หนังสือในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะมาเล่าก็คือว่า ก็ก่อนที่จะเป็นหนังสือเล่มนี้นั้นก็ได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่านครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงนะครับกับคุณจอยหรือคุณกิติศักดิ์แสนทวีสุขนะครับที่วัดสันป่ายางหลวงแล้วก็ ขอเมตตาท่านได้เขียนบทนำหนังสือเล่มนี้ ก็จะนำมาเล่าเกี่ยวกับ พินิจคิดก่อนเชื่อนะฮะนี่คือหัวข้อของครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ ก็จะมา เล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ท่านนะฮะครูบาก็ บอกไว้ว่าญาติธรรมของอาจารย์ไพศาลก็คือตัวผมเองนั้นได้ ประสานครูบาก่อนล่วงหน้านั้นว่าขอครูบาได้เขียนบทนำให้หน่อยในหนังสือเล่มนี้นะฮะ ครูบาก็กล่าวไว้ว่า ครูบาก็จึงเขียน หัวข้อที่มีชื่อว่าพินิจคิดก่อนเชื่อในหนังสือเล่มนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของอาจารย์ไพศาลแสนชัยนะครับได้นิมิตไว้กับเกือบทุกคืนนะฮะตั้งแต่ปี อะไรผมจำไม่ได้ละนานแล้วนะครับจนมาถึงปีสองสี่มาฮะจนถึงปัจจุบันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาจารย์ก็มีนิมิตเกือบทุกวันนะครับ ครูบาก็บอกไว้ว่า คุณไพศาลเนี่ยก็ไปรับรู้บุพกรรมที่บุคคลต่างๆได้สร้างไว้สร้างทั้งบาปทั้งบุญแล้วก็นำเรื่องราวนั้นมานำเสนอให้บุคคลทั้งหลายได้รับทราบซึ่ง อาตมาหมายถึงครูบาอินทร์ก็ได้พิสูจน์เรื่องราวต่างๆมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบร่วมสามสิบแปดปีนะฮะเรื่องราวที่ อาจารย์ไพศาลหรือคุณไพศาลได้นิมิตเรื่องราวชีวิตของครูบาอินทร์นั้นตลอด